เคยรู้สึกกันไหมครับว่าโลกทุกวันนี้มันหมุนเร็วซะจนเราตามแทบไม่ทันเลย ถ้าเคยแล้วก็คุณไม่ได้รู้สึกไปคนเดียวแน่นอนครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ มาเจาะลึกกันเลยว่าอะไรที่ทำให้เราเครียดกันหนักในยุคดิจิทัลแบบนี้ และเราจะหาวิธีรับมือกับมันด้วยกันครับ มันมีใช่ไหมครับ โมเมนต์ที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาพร้อม ๆ กัน ทั้งเรื่องงานเรื่องที่บ้าน เรื่องข่าวสารที่เห็นในฟีด โอ้โห บางทีมันก็หนักจนรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับในยุคของเรา ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยแม้แต่น้อย แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์น่าตกใจเหมือนกันนะเนี่ย ผลสำรวจล่าสุดของสมาคมจิตวิทยาอเมริกันในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาบอกว่าผู้ใหญ่ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าอนาคตของชาติเป็นแหล่งความเครียดที่สำคัญมากๆในชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ความขัดแย้งต่างๆ ที่เราเห็นในข่าวทุกวัน คือทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อใจเรามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ไอ้ความเครียดที่มันแผ่ไปทั่วแบบนี้เนี่ย มันเลยกลายเป็นเหมือนโรคระบาดเงียบๆที่เราทุกคนต้องเจอ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า แล้วต้นตอจริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่ วันนี้แหละครับเราจะมาเปิดโปงปัจจัยหลักๆ สอง อย่างที่ทำให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ อย่างแรกเลยก็คือภาวะ Digital Overload หรือข้อมูลท่วมท้นจากโลกดิจิทัล ลองนึกภาพตามนะครับ เสียงแจ้งเตือนที่ดังไม่หยุด มันเหมือนมีคนมาสะกิดเราตลอดเวลา ไม่ให้เราได้พักจริง ๆ จัง ๆ สักที ส่วนอย่างที่ สอง ก็คือเรื่องน่ารำคาญรายวัน พวกนี้เนี่ยมันเหมือนหยดน้ำเล็กๆครับ ทีละหยดหยด มันดูไม่มีอะไร แต่พอมันสะสมรวมกันมากๆเข้า มันก็สามารถกัดเซาะหินที่แข็งแกร่งให้พังลงมาได้เลย แต่ถ้าผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วความเครียดมันไม่ได้มาจากสถานการณ์ภายนอก แต่มาจากความคิดของเราเองแหละครับ นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อความเครียดไปเลยก็ได้ คำพูดนี้จริงมากๆเลยนะครับ เพราะลองคิดดูสิครับ ถ้าความเครียดมันมาจากปัจจัยภายนอกจริง ๆ ทำไมบางคนถึงยังใจเย็นได้ ในขณะที่อีกคนกำลังจะระเบิด ทั้งๆที่ก็เจอเรื่องเดียวกันเป๊ะๆคำตอบมันอยู่ในตัวอย่างถัดไปนี้เลยครับ ดูนี่สิครับ ชัดเจนมาก เพื่อนร่วมงานสองคน เจอสถานการณ์เดียวกันเป๊ะๆเลย คือต้องพรีเซนต์งาน แต่คนหนึ่งกลับสร้างนรกขึ้นมาในหัวด้วยความคิดลบ พูดกับตัวเองว่า พังแน่ ๆ ต้องโดนว่าแน่ ๆ ในขณะที่อีกคนเลือกที่จะคุยกับตัวเองด้วยมุมมองที่เป็นจริงมากกว่า เออ ไม่ชอบหรอกนะ แต่เดี๋ยวก็ผ่านไป เห็นไหมครับ ว่าสถานการณ์ภายนอกเหมือนกันเดะ แต่ผลลัพธ์ทางใจต่างกันลิบลับเลย เพราะฉะนั้นพลังที่แท้จริงในการควบคุมความเครียดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยครับ มันอยู่ในความคิดของเรานี่เอง และข่าวดีที่สุดก็คือ เราทุกคนสามารถเรียนรู้ที่จะเป็นเจ้านายของความคิด และเป็นเจ้านายของชีวิตเราได้ครับ เอาละครับ พร้อมสำหรับอาวุธชิ้นแรกในการสู้กับความเครียดหรือยังครับ เทคนิคนี้จะช่วยให้เราสามารถเบรกวงจรความคิดลบที่มันคอยวนเวียนอยู่ในหัวของเราได้
เทคนิคนี้เรียกว่า Thought Stopping ครับ หรือจะเรียกง่ายๆว่าหยุดคิดพิชิตเครียดก็ได้ จำง่ายๆแค่ สี่ ขั้นตอนครับ อย่างแรก จับความคิดลบที่เข้ามากวนใจให้ได้ก่อน จากนั้นเตรียมความคิดดีๆ หรือภาพสบายใจรอไว้ พอความคิดลบมันโผล่มาอีกปุ๊บ ให้หยุดมันทันที ตะโกนในใจดัง ๆ เลยว่า หยุด แล้วก็แทนที่ด้วยความคิดดีๆ ที่เราเตรียมไว้ แค่นี้เองครับ เราก็สามารถตัดวงจรความคิดร้ายๆได้แล้ว
ความรู้สึกไม่ใช่ข้อเท็จจริง ประโยคสั้นๆ แค่นี้แหละครับ แต่เป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังมาก มันกำลังบอกเราว่า เราไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นทาสของมัน เราเลือกได้ครับว่าจะเชื่อความคิดลบที่มันผุดขึ้นมาในหัว หรือไม่เชื่อ โอเค หลังจากที่เราจัดการกับความคิดในหัวไปแล้วนะครับ คราวนี้มาดูเครื่องมือชิ้นที่ สอง กันบ้าง ที่จะช่วยเสริมพลังให้เราจากข้างในสู่ข้างนอก นั่นก็คือการใช้ร่างกายของเรานี่แหละครับ เพื่อทำให้จิตใจสงบลง
เทคนิคนี้มีชื่อว่า Progressive Muscle Relaxation ครับ มันคือการเอ่อลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรากำลังกำก้อนน้ำแข็งในมือให้แน่นสุดๆ แน่นมากๆ แล้วค่อยๆ คลายออกช้าๆ จนรู้สึกถึงความอุ่นที่แผ่ซ่านออกมา นั่นแหละครับ คือความรู้สึกของการปลดปล่อยความตึงเครียดออกจากทั้งร่างกายและจิตใจของเราจริง ๆ
เอาละครับ ตอนนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาลองสัมผัสความสงบสั้นๆ ไปด้วยกัน ไม่ว่าจะกำลังทำอะไรอยู่หรืออยู่ที่ไหน ลองทำตามไปพร้อมๆ กันนะครับ ค่อยๆ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ลองนึกภาพว่ากำลังสูดอากาศบริสุทธิ์จากยอดเขาเข้าไปให้เต็มปอดเลยครับ
แล้วกั้นลมหายใจไว้สักครู่ นับ หนึ่ง สอง สาม
แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ รู้สึกไหมครับว่าความตึงเครียดต่างๆ มันคลายออกไปพร้อมกับลมหายใจของเรา การที่เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาทันทีหลังจากการฝึกหายใจเมื่อกี้เนี่ย มันคือข้อพิสูจน์เลยครับว่าจิตใจกับร่างกายของเรามันเชื่อมกันอย่างน่าทึ่งขนาดไหน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคนจีนโบราณเขาค้นพบมานานแล้วนะครับ ถึงขั้นเอาไปประยุกต์ใช้เป็นเครื่องจับเท็จด้วยข้าวสุกเลย สุดยอดจริง ๆ
และแล้วก็มาถึงเครื่องมือชิ้นสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เรารับมือกับศัตรูตัวฉกาจที่คอยขโมยความสงบของเราไปทุกวัน นั่นก็คือโลกดิจิทัลที่อยู่รอบตัวเรานี้เองครับ
คำถามนี้น่าจะจี้ใจดำใครหลายคนเลยใช่ไหมครับ ทำไมกันนะ ทำไมเราถึงรู้สึกเหมือนโดนสะกดจิตให้ต้องหยิบมือถือขึ้นมาเช็ค ทุกครั้งที่มันมีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นมา คำตอบมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ มันคือการผสมผสานกันที่ลงตัวมากๆ ระหว่างจิตวิทยากับเคมีในสมอง คือความกลัวที่จะตกข่าวหรือ fomo เนี่ย เป็นตัวกระตุ้นทางใจ ส่วนสารโดปามีนก็เหมือนขนมหวานที่สมองให้รางวัลเราทุกครั้งที่เราเช็คแจ้งเตือนทำให้เรารู้สึกดี แล้วก็อยากได้อีกเรื่อยๆ จนติดเป็นนิสัยนั่นเองครับ
แต่เราทวงอำนาจคืนมาได้นะครับ ด้วยคำถามง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆคำถามเดียวเลย ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงแจ้งเตือน ให้ลองหยุด แล้วถามตัวเองแค่ว่าจำเป็นต้องตอบตอนนี้เลยไหม
แค่นี้แหละครับ เราก็ได้สร้างเกราะป้องกันตัวเองจากแรงดึงดูดของโลกดิจิทัลขึ้นมาแล้ว สุภาษิตจีนบทนี้คือความจริงเสมอครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเราเนี่ย มันก็มักจะเริ่มต้นจากก้าวเล็ก ๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรในตอนแรกนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นอย่าได้ดูถูกพลังของก้าวแรกที่เราจะทำเด็ดขาด และคำถามสุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากไว้ให้ทุกคนได้กลับไปลองถามตัวเองดูครับว่าก้าวแรกที่เราจะเริ่มลงมือทำเพื่อสร้างชีวิตที่สงบสุขและเครียดน้อยลงของเราคืออะไร ผมเชื่อว่าทุกคนมีคำตอบนั้นอยู่ในใจ และทำมันได้แน่นอนครับ